คันนี้นะคะ Honda Jazz นะคะ เครื่อง 1.5 ตัว SV ปี 2016 นะคะ ราคา 429,000 ค่ะนะคะ ตัวนี้ไมล์เพิ่งขึ้นไปแค่ 97,000 กิโลเท่านั้นเองนะจ๊ะ ตัวนี้ปี 2016 นะคะ ตัว SV ราคา 429,000 ค่ะ นะคะ ตัวโคมไฟหน้าเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ ตัวล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กเดิมของศูนย์ Honda นะคะ ตัวนี้แม็กเดิมของศูนย์ Honda เลยปี 2022 นะคะ ยางเปลี่ยนใหม่แล้วทั้ง4เส้นนะคะ เป็นปี 2022 แล้ว ตัวขอบเป็นขอบ 16 นะคะ คันนี้ ตัวนี้เป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ แฮชแบ็ก5ประตู นี่เปิดประตูด้านหลังได้นะจ๊ะ ด้านหลังนะคะ มีกล้องมองด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ เวลาถอยเข้าถอยออกนะคะ ภายในนะคะ สามารถพับเบาะเก็บได้แบบนี้เลย จะพับหรือไม่พับก็ได้นะคะ สามารถใส่สัมภาระได้เยอะแยะมากมายนะคะ ถ้าไปกัน2คนนะคะ แล้วมีสัมภาระเยอะ พับเบาะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ไปค่ะ ไปดูในรถกัน ติดฟิล์มให้แล้วนะคะ ดำเมี่ยมเลยนะคะ ภายในรถนะคะ ตัวกระจกนะคะ เป็นกระจกออโต้1ด้านนะคะ แล้วก็มีลำโพงนะคะ มาให้ทั้ง4ประตูเลยนะคะ เนี่ยตกแต่งเป็นหนังนะคะ ตรงนี้ ภายในนะคะ เป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตสตาร์ทรถ จะให้ดูไมล์นะจ๊ะ เหี้ยกูกับตายแล้วไง คันนี้นะคะ ใหม่ 97,409 นะคะ 97,409 นะคะ ราคาแค่ 429,000 เท่านั้นเองนะคะสำหรับ Honda Jazz คันนี้นะคะ นี่ ตัวจอนะคะให้มาเป็นจอระบบทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ในตัวนะคะ ตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธแล้วโทรเข้าโทรออกได้เลย นี่มีตัวเชื่อมต่อบลูทูธมาให้ด้วยนะคะ มีที่เสียบสาย HDMI มาด้วยค่ะ นะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ นี่สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ในตัวเลยนะคะ แล้วก็มีระบบ cruise control มาด้วย มี paddle shift ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้สามารถกดสายรับสายตรงนี้ได้เลยนะคะ ขับรถอยู่ก็กดแบบนี้นะคะ ตืดตืดตืดอย่างนี้นะคะ แบบนี้ได้เลยนะคะ แต่ตัวนี้เราไม่ได้เชื่อมนะ มันก็จะขึ้นว่าแบบมันไม่ได้มีการเชื่อมต่อนะคะ แบบนี้เลยนะ สามารถทำได้อย่างนี้เลยนะคะ โอเค ตัวจอเป็นจอระบบทัชสกรีนนะคะ สามารถทัชได้แบบนี้เลยจ้ะ นี่ อันนี้คือที่เคยเชื่อมต่อไว้เนาะ เราไม่ต้องไปเชื่อมมัน โอเค ตัวแอร์นะคะ เป็นแอร์ระบบออโต้นะคะ สามารถปรับอุณหภูมิได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มความแรงของพัดลมได้ แบบนี้ นะคะ เพิ่มความแรงของพัดลมได้แบบนี้เลย แต่ทีนี้ถ้ามันแรงไปแล้วเสียงแอร์มันกบเราก็ไม่ควรเพิ่มนะคะ อ่ะ ถัดมาลงมาข้างล่างนะคะ ตัวนี้จะมีที่เสียบให้ด้วย ตัวนี้เป็น power นะคะ power outlet นี่ คือมันจะมีตัวที่ทำความร้อนนะคะ แล้วก็มีตัว HDMI ให้เสียบตรงนี้ มองเห็นไหม ขออนุญาตเปิดแฟลชแป๊บ อ่ะ นะคะ มีตัว HDMI ให้เสียบตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็น ตัวช่อง USB นะคะ แบบนี้เลย อ่ะ ตัวเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้มีแอร์แบ็กนะคะ หรือว่าถุงลมนิรภัยมาให้แล้วจ้ะนะจ๊ะ มีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยมาให้แล้วนะคะ นี่ด้านบนไม่มีรอยเจิมไม่มีรอยอะไรเลยนะคะ คันนี้ไม่มีรอยเจิมไม่มีรอยใด ๆ ทั้งสิ้น เปิดลงมานะคะที่บังแดดนะคะ ฝั่งคนขับนะคะ ตัวนี้ มีกระจกแบบนี้เลย แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนั่งข้างมีเหมือนกันนะจ๊ะนี่ มีเหมือนกันนะจ๊ะนี่แบบนี้เลยจ้ะ มีเหมือนกันเลย นะคะ ตัวนี้ไฟนะคะสองด้านเป็นอิสระค่ะ นะคะ เป็นอิสระซ้ายขวาแบบนี้ แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะค่อนข้างที่จะแบบว่า สว่างมากๆเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะสว่างมากๆ เพราะว่านั่งอยู่ตอนนี้ก็คือไม่รู้สึกแคบอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวเราให้ไปดูหน้ารถกันนะ เดี๋ยวไปเปิดเครื่องให้ดูนะคะ แต่ว่า อาจจะต้องขอคัดกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ อาจจะต้องขอคัดกล้องแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูเม็ดอาร์คก่อนนะคะ เดี๋ยวดึงเม็ดอาร์คออกให้ดู อ่ะ นี่นะคะเม็ดอาร์คยังอยู่ครบไม่เคยจมน้ำไม่เคยชนหนักนะคะ นี่นะคะ เห็นไหม เม็ดอาร์คอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ไม่เคยชนหนักไม่เคยจมน้ำนะคะ ถ้าอยากเช็คนะคะสามารถเช็คที่ศูนย์ได้ เอาไปเช็คที่ศูนย์ได้เลย เช็คได้หลายอย่าง เดี๋ยวเราขอคัดกล้องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราขอเปิด หน้ารถก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ให้ดูว่ามันมีอะไรมาบ้างนะจ๊ะ อ่ะ มาต่อกันเลยจ้ะ อ่ะ ตัวนี้นะคะเขามีที่ฉนวนกันความร้อนมาให้แล้วนะคะ นี่ตัวฉนวนกันความร้อนมาให้แล้ว แต่อาจจะมีสีซีดสีอะไรบ้างนิดนึงนะคะ แต่ว่ารอยน็อตต่างๆนะคะ ตัวน็อตตัวอะไรต่างๆ ไม่มีรอยถลอกเลย นะคะ ไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ จะบอกให้ว่าไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ นี่ตัวแบบตัวอะไรสามารถดูได้เลยนะจ๊ะพี่นะจ๊ะพี่จ๋าก่อนที่จะรับรถนะคะ ท้องฟ้าจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ก่อนอยู่แล้ว แล้วก็เช็คตัวน้ำยาแอร์ให้ด้วยนะคะ นี่ดูได้เลยจ้ะนะคะ ดูได้เลย ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เหมือนเดิมทุกอย่างเราประมูลแต่รถเกรด A เท่านั้นนะจ๊ะ นี่นะคะ ตัวหม้อน้ำตัวน้ำกลั่นใดๆทั้งสิ้นไม่มีแห้งนะคะ ไม่มีแห้งเราดูแลรถกันอย่างแบบเหมือนเป็นลูกชายของเราเลยนะจ๊ะเหมือนเป็นลูกชายของเราเลยอ่ะถ้าใครชอบคันนี้นะคะ ตัวนี้ Honda Jazz ปี 2016 ราคา 429,000 นะคะ ใครชอบคันนี้ก็ทักมาได้เลย เดี๋ยวจะทิ้ง contact ไว้ให้นะคะ เป็นเบอร์โทรกับ ID Line ค่ะนะคะ เป็นเบอร์โทรกับ ID Line นะคะ แล้วรบกวนนะคะใครที่เข้ามาดูแล้วนะคะ กดไลค์แล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คลิปยาวๆแบบนี้ประมาณ 10 นาทีแบบนี้นะคะ บางคลิปก็ไม่ถึงนะคะ เราจะมาลงแบบนี้ทุกวันที่เราอยากลงนะคะ เดี๋ยวบางคนบอกว่าลงทุกวันอะไรพี่เมื่อวานเห็นมีคลิปเลย ทุกวันที่อยากลงแล้วกันค่ะ ขอไม่ fix วันไหนก็ไม่อยากลงก็ไม่ลงนะคะ วันไหนขี้เกียจก็ไม่อยากลง โอเค แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ วันพรุ่งนี้ว่าเราจะมารีวิวรถคันไหน หรือใครอยากจะดูรีวิวรถคันไหนแบบละเอียดยิบๆนะคะ ยิบกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย แจ้งได้ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวเราจะให้อาจารย์ของเรามาช่วยรีวิวให้นะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งเป็นช่อง TikTok แล้วก็Facebook Fanpage ไว้ให้ด้วย เข้าไปกดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ